ยกสองครับ
ครับและปัจจุบัน
ลุยกันต่อครับ
ครับและปัจจุบันนี้ก็เป็นสมาชิกถาวรของ โอลิมปิกสากลนะครับ หรือว่า ไอ โอ ซี แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่จะไปโลดแล่นในเวทีโอลิมปิกครับซึ่งถือว่าเป็น มหกรรมกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับโอ้ยเขี่ยขาหน้าครับเกือบหกเขมรตีลังกาครับ อ้าวครับต้องมุดทำตัวเป็นรถสปอร์ตครับศิวกร อืดเฉยไม่ได้นะครับ ต้องมุดเข้าไปลงทุนหน่อยครับ ขอบคุณนายกณรงค์นามวงศ์ด้วยนะครับแฟนๆอาจจะคุ้นหน้าทางเรื่องของกรรมการผู้ตัดสินครับแต่ว่าตอนนี้ท่านขยับเป็นนายกแล้วนะครับ นี่ก็เกิดจากคนมวยอีกคนหนึ่งครับ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ฝ่ายประสานงานสิบทิศเลยครับขณะนี้ อ่าครับต้องหวดแล้วครับ บนเวทีสมรักสมมาตรนี่จากการกีฬาแห่งประเทศไทยพังงานะครับรายนี้
อืมนั่นแหละครับ ใครฟอร์มดีมีรายการต่อเนื่องนะครับอ่ะ เปิดเกมแล้วครับทางด้านของเฮอร์คิวลิสนะครับ ดีกรีรองแชมป์มวยรอบอีซูซุ ใกล้ๆครับศอกขวาใส่เข้าไปครับเพื่อที่จะจับในนะครับ จับในแล้วตีได้ไม่ได้ใครตีใครน่าสนใจครับคู่นี้ศิวกรครับ ประเภทเครื่องดีเซลร้อนช้านะครับ
แต่ชิงทิ้งตัวไปก่อนนะครับศิวกรครับไม่งั้นละมีอาวุธตามแน่ครับจากเฮอร์คิวลิส วันนี้ทีมงานชุดใหญ่เลยนะครับ เจกิ๊กมาเองครับเสียงผู้หญิงเจ้ยแจ้วอยู่มุมน้ำเงินเนี่ยแหละครับเขาแหละครับกิ๊กทุ่งสง แม่ยานางของค่ายมวยเพชรสี่หมื่นครับ วันนี้ใช้สีเสื้อเสียไกรวจักรวุฒิก็เดินทางมาเองด้วยครับเสียไกร
อุ้ยแข้งขวาครับทางด้านของศิวกรมาเลยครับ เสมอกับตะเภาแก้วชนะเพชรอู่ทองสองครั้งนะครับล่าสุดชนะที่สงขลาครับวันนี้มาที่พะเยาเหมือนกันนะครับ อ่า อ่ะใกล้ๆครับ เฮอร์คิวลิส สายเบิกร่องนำทางเข้าไปก่อนครับ เกี่ยวได้คืนด้วยขวาแต่ว่าช่วงขามันสั้นเลยครับ
อ่าบนเวทีนั้นสตอสามขวักนะครับอ่าครับฮุกซ้ายมีอากาศไปเอาโดนหมัดครับเปแล้วเปแล้วเปแล้วเรียบร้อยครับอ้าวแล้วครับ อะไรก็เป็นไปได้หมดครับรอดไม่รอด
สม
หก เจ็ด
เจ็ดแปดโอ
เรียบร้อย
้ ยคลานเลยครับ
ล็อกถล่มอีกแล้ว
โอ้โห นี่ครับศิวกรเกียรติเจริญชัยครับ โชว์กำปั้นให้ดูนะครับเพราะไฟต่อไปศิวกรเกียรติเจริญชัยต้องแลกกำปั้นกับกุหลาบดำ
โอ้โห
อ่า เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้เห็นทั้งศิวกรและกุหลาบดำชกบนเวทีนี้ครับไฟต่อไปเขาต้องเจอกัน กุหลาบดำเห็นหมัดของศิวกรหรือยังครับน้องครับ
อืม อ่ะ
ระวังตัวเอาไว้
อ่ะดูอีกทีครับ ใครที่ดูไม่ทันดูบนจอเลยนะครับ ดูนะครับ ซ้ายนำไปก่อนครับทางด้านของเฮอร์คิวลิสนะครับ ดูกันอีกครั้งครับ ภาพช้าๆช็อตเด็ดๆช็อตสวยๆเกี่ยวได้แล้วคืนด้วยแข้งขวาครับ อ่าแต่ว่าไม่ถึงนะครับช่วงขามันสั้นเหลือเกินครับแต่เนี่ยฮุกซ้ายครับโอ้โหต้องบอกว่า โดนก่อนแล้วครับหมัดขวาตามครับ ปั้งเข้าไปอัปคัตมาเลยครับเป็นชุดนะครับ อ่าสุดท้ายต้องเนี่ยครับโอ้โหร่วงลงไปกองกับพื้นเวทีครับ